สวัสดีครับ TK Work ครับผมช่างตีมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการฉาบกำแพงนะครับ ฉาบกำแพงที่เราผ่าฝังท่อฝังบล็อกไว้นะครับผม คือบล็อกนี้เนี่ยเขามาเพิ่มเติมตอนหลังนะครับ เจ้าของบ้านมาเพิ่มเติม แล้ว ช่างปูนเขาฉาบไปหมดแล้ว แล้วเรามาผ่าเพิ่มเติมใหม่เนี่ย คือเราเป็นคนผ่าเราก็ต้องเป็นคนฉาบนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยเราจะเป็นปัญหากับช่างปูนนะครับ ช่างปูนจะบ่นนะครับ ว่าทำไมผมฉาบเสร็จแล้วทำไมต้องให้ผมมาฉาบอีกนะครับ ก็ถ้าเราให้ช่างปูนฉาบเนี่ยเราก็ต้องเสียตังค์นะครับ เสียตังค์เพื่อ จ้างเขานะครับ จ้างเขาให้มาฉาบ แต่นี้ผมจะมาแนะนำนะครับว่าช่างไฟเนี่ยผ่าไปแล้วจะต้องฉาบให้เขาเนี่ยจะต้องทำยังไงมั่งนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะโป๊บล็อกที่อยู่ในนี้นะครับ เราต้องราดน้ำก่อนนะครับผม ราดน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ปูนลงเลยนะครับ ใช้ปูนแล้วก็ใช้บล็อกใส่เลย พยายามนะครับ พยายามให้มันโพ้นนะครับ เนี่ยเวลาเราทาบ นะครับ มันโพ้นก็โอเคนะครับ แล้วก็ระดับต้องจัดให้ตรงนะครับ ระดับอีกบล็อกนึงแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย เหมือนเดิมครับ วางให้ตรง วางให้ตรงให้ระดับสูงต่ำมันเท่ากันนะครับ ได้ที่แล้วแล้วก็โป๊บล็อกไปก่อนนะครับ โป๊บล็อกเลย นะครับ เราโป๊บล็อกไปแล้วเนี่ย เราก็มาวัดท่อนะครับ มาวัดท่อ ท่อนี้แล้วก็วางนะครับ ให้ดูว่ามันเสมอ ตรงนี้นะครับ ตัดเลยนะครับ โอเค ตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาใส่ นะครับ ตอนนี้คือปูนนี่มัน save ตัวแล้วนะครับ เพราะว่านะครับมีรอยแตกร้าวก็ save ตัวแล้วมันใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งกันนะครับเดี๋ยวจะแต่งเนี่ย เวลาเราแต่งเราก็ต้องพรมน้ำเหมือนเดิมนะครับผม แต่คราวนี้เราอย่าพรมมากนะครับพรมแค่ว่า ให้พอชุ่มๆนะฮะ ชุ่มแค่ธรรมดา หลังจากนั้นเราก็จะใช้ เกียงปั่นเหมือนเดิมนะครับ เกียงเราก็จะปั่น พอเราปั่นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาลงฟองนะครับ ลงฟองน้ำนะครับผม ก็เวลานั้นก็ปั่นฟองน้ำให้มันหมาดๆแล้วก็วางกับตัวเกียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ หมุนเข้าไปเลย หลังจากที่เราลงฟองน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็รอให้มันแห้ง พอมันแห้งแล้วก็เนื้อมันก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เหมือนเดิมนะครับผม ก็อาจจะมีมากนะครับ นิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะครับ แล้วพอมันแห้งแล้วก็มาแต่งบล็อก ของเรานะครับผม อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมช่างตีต้องไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ